โอ้ขวามือเอาแล้วครับผม เหยื่อเขียดด้วยงานเข้าเลยครับไม่รู้ว่าอะไรกินครับ เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้มาแล้วโอ้ โอ้ ดูครับ โอ้ ไม่ พันอะไรขนาดนี้ มาดูเบ็ดตอนบ่ายสามครับผมใส่ไว้ตั้งแต่เช้าเหยื่อเขียดครับผม จุงกระเอาไปมาบอกกับนี้ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับผมเมื่อวานผมไปใส่เบ็ด หมายคลองนะครับผมเหยื่อปูโอ้โหปรากฏว่าเจอฝนตกหนักหนักมากหนักตกทั้งคืน แล้วก็ฝืนตัวเองไปใส่ ไฟไปใส่เพิ่มนะ แต่ตอนเช้าไปกู้ไม่ได้ได้สักตัวนะครับผมเดี๋ยวจะไปแก้ตัวใหม่ปลาขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ทั้งเลยแล้วก็ ก่อนนั้นนั่นก็เมื่อคืนก่อนก็ไปจับ เมื่อวานตอนคืนก็ไปจับเขียดมาได้มาสิบหกตัวครับมาใส่ไม้นี้ตอนกลางวันเพื่อที่จะ เอาคลิปลงตอนเย็นมาดูว่าจะได้สักแต้มไหม ไปดูกันครับหมายนี้ผมเจอตัวใหญ่เท่าแขนนะตัวโลกว่าเนี่ย มาใส่เหยื่อปูได้ตัวประมาณห้าขีดไปตัวโลยังไม่ได้ครับผมไม่รู้ว่าจะยังอยู่ไหม ไปดูกันครับผมแล้วมาก็โชคดีอะไรอย่างนี้มาถึงปุ๊บฝนตกแม่ เหมือนซ้ายมือจะยังอยู่ครับ โอ้โห เขียดยังอยู่ครับ นี่ครับ เขียดยังอยู่ โอ้โหขวามือเอาแล้วครับผม เหยื่อเขียดด้วยงานเข้าเลยครับไม่รู้ว่าอะไรกินครับ ไหนเชือก เฮ้ย โอ้โหทรงนี้หลุด หลุดหรือเปล่าครับ อย่าไปดึงมั่วซั่วนะน้องเหยื่อเขียดอันตรายครับ นั่นหลุดครับผม เรียบร้อยครับ นี่เหลือครึ่งตัวครับผม โอ้ เย่อยู่คุณนะ หลุดไปแล้วหนึ่งครับโอ้โหแล้วฝนก็ตก โอ้ฝนมาเป็นอะไรกันอีก นี่ล่ะ เฮ้ยเบ็ดล่ะ โอ้นี่ หลุดอีกครั้งนี้ตัวที่สองครับ หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เอาหาจับเขียดครับ มาใส่เพิ่ม โอ้สองคันแล้วพี่น้อง โอ้เจ็บนิ้วครับ เจ็บนิ้วนางเจ็บมากเลย อยู่ก็เจ็บปื้ดขึ้นมาเลยครับ ซ้ายมือ โอ้โห โอ้โห ใส่ใหม่ครับ ขาถึงพื้นเลย อ่าแบบนี้โอเค ตะกี้สูงไป อันนี้ไม่ติดครับผม ยังไม่กินครับ โอ้อันนี้จมไปครับ ขึ้นมาหน่อย เอาละ เฮ้ย ปลาติดบ่ ไม่เขียดตี โอ้เขียดตีครับนี่ หลุดอีกแล้วพี่น้อง เอ้าอะไรวะ โอ้เหยื่อหมดครับ หลุดอีกแล้วครับสามแต้มนะ สามคันนะครับผมมี action แต่ไม่มีปลาครับ น้ำเล็กอยู่นะกลัวไปไม่ได้หรอก อะไรเห็นนี่อ่ะ เสียงปลาตีครับ โอ้เมจ้าสูงเกินครับแบบนี้ ใส่ไหมครับพี่น้อง โอ้ เจ็บนะใส่มือขวา ถนัดซ้ายซะด้วย โอ้โหแดดร้อนเปรี้ยงครับฝนตก ฝนดินแดดร้อนเปรี้ยงเลย อ่ะโอเค มีแต้มเลยพี่น้อง เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้มาแล้วอู้แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยมาจนได้ครับผม เหยื่อเขียด หลุดแล้วผมตัวใหญ่มากเลย เหลือนิดเดียวจะถึงโลครับ เนี่ยโอ้โหเหลือแค่เก้าขีดกว่าเอง อ่ะโอเคเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมไม่เอาไปนะเอาปล่อยไปแล้วกันเพราะว่าเกาะแค่ปากนิดเดียวครับเนาะ ปล่อยให้เขาโตดีกว่าปีหน้าจะได้ค่อยค่อยว่ากันไป ปล่อยไปแล้วนะพี่น้องโอเบนะ ไม่ใช่ปล่อยเล่นๆนะปล่อยแล้วนะครับอ่ะ นี่เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวเขียดมาใส่ ไปดึงต่อครับ ไอตัวละโลยังอยู่ไหม เบ็ดอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่นี่ไง ยังอยู่ครับ โอ้อันนี้ตายแล้ว ตายก็ไว้ก่อน เผื่อหมัน ใหญ่มาเจอครับ อันนี้โอ้โห ไปนู่นเนี่ยครับ อือหือ เรียบร้อยน่าจะหลุดนะแบบนี้ มีรอยกัด แต่ไม่โดนครับ ตัวเล็กหรือเปล่า เป็นช่อนเล็ก วับ อันนี้ยังอยู่ เอาละ เติมประมาณสามคันครับสามสี่คัน อี นี่ ตัวที่หลุดไปนี่ไม่รู้ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ไม่กินยังอยู่ครับ เสียดาย เสียดายจริงๆเบ็ดสิบหกคันครับ เหยื่อเขียดสิบหกตัว โอ้ ให้มากินเบ็ดบอกโอ้ ดูครับ โอ้ ไม่ พันอะไรขนาดนี้ ลุกอีกสมัยนี่ ในเบ็ด หลุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ อะไรมันกินฮะ กินไม่ติดสักที ป๊อด โอ้โหไม่ติดครับ โอ้ไม่จมเลย เบ็ดแข็งโป๊กเลยครับยังจมอ่ะ อือ หลุดกระจุยครับ คันนี้ทำไม คันนี้ล่ะ อ่ะหมดครับ คันนี้หมด อ่ะโอเคทุกคน หลุดหมดหลุดถ้าส่วนมากนะครับหลุดเสียดายครับได้มาแค่ตัวเดียวเอง ก็ปล่อยไปแล้วนะในสต็อกไม่มี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไอไอไอหมายนี่เดี๋ยวผม คืนนี้ผมจะเอาเขียดมาใส่หาสองเขียดดู น่าจะพอมีออกอยู่หาน่าจะหาได้อยู่สัก ห้าตัวสิบตัว ไม่น่าจะใช้เวลานานมากนะครับผม ส่วนเหยื่อปู ยังมีอยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อคืนผมก็ไปส่องมา ก็ได้มาเก็บมาสิบหกตัวก็มาใส่หมายนี้ส่วนปูเดี๋ยวผม ได้ประมาณยี่สิบตัวมั้งเดี๋ยวจะอาจจะไปซ้ำหมายเดิม ที่ได้ช่อนใหญ่สองตัวนะครับ หนึ่งจุดห้า โล ไปซ้ำดูว่าจะได้เพิ่มไหม ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเมื่อเช้านี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปใส่ไม้นั้นไม่ได้ ต้องมามานี่แทน ไปไปครับผม